สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนิดจะมาทำท่าดิบเพลงตัวตึงพเนจรของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะ ซึ่งมีอยู่ 58 นะคะ 58ครูนิดไม่ได้เต้นเก่ง ไม่ได้เต้นสวย แล้วก็ไม่ได้เป็นครูสอนเต้นนะคะ แต่เรามาแบ่งปันความสุขเพื่อสุขภาพของการออกกำลังกายนะคะ ขออนุญาตหันหลังนะคะ แบบที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ต่อไปแบบที่ 2 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปแบบที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปแบบที่ 4 นะคะ 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 แบบที่ 5 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 แล้วเราก็เริ่มใหม่ด้วยทางทิศนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ขอบคุณมากค่ะ